มาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้เจอกันสุดท้ายพี่เป้ต้อง request ไปหาใช่ไหม <laughs> พี่เป้หานาดาวไม่เจอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีทั้งน้องแพรวาบิวกิ้นแล้วก็พีพี โอ้โหตตอนนี้อยู่ไหนกันนะครับ
อยู่ที่เนี่ยครับ
<laughs> เขาเขาไม่ให้บอกมา
เป็นความลับ
บอกไม่ได้ว่าอยู่ไหนเหรอ โอเคโอเคได้ยินเสียงพี่ มันมันมันมีความ delay นิดนึงได้ยินเสียงพี่เป้ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเคเราจะคุยกันแบบ delay delay เล็กน้อย
ได้ครับ
โอเค รู้เรื่องละครั้งนี้มันเป็นโปรเจกต์พิเศษใช่ไหมมันระหว่างนาดาวปะทะกับ จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมเกิดเกิดขึ้นโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ่ะบิวกิ้นบอกเขาไป
ครับ ได้ยินไหมฮะพี่เป้ ก็จริงๆโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเอ่อ พี่ๆผู้ใหญ่เห็นว่าอยากจะให้มารวมตัวกันนะผมมีทั้งอ่า พี่แพรวาพี่เป๊กกฤษโชคแล้วก็ผมพีพีครับเป็นการ X กันระหว่าง นาดาวมิวสิกกับพี่เป๊กครับผมอยากให้เพลงมันมันจะได้สนุกสนุกเป็นรสชาติใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
เลือกพี่เป๊กเพราะอะไรทำไมถึงเป็นพี่เป๊กผลิตโชคอ่ะ
ทำไมฮะพีพี
ที่ที่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกพี่เป๊ก แต่ว่าแต่ว่าเราดีใจที่เราได้ร่วมร้องกับพี่เป๊กครับ
อ่า
อ่าดีมากเลยโอเคโอเคโอเคแหละไม่รู้ละมวลรวมมันมาเจอกันก็คือสี่คนทีเนี้ยพวกคุณสามคนเนี่ยแหมก็เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะไม่ค่อยได้เจอพี่เป๊กหรอกแล้วทีเนี้ยพอได้มาทำงานกับพี่เป๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
พี่แพรวาครับ
พี่แพรวาไปเลย
อ๋อค่ะ จริงๆดีใจค่ะ เพราะว่าหนูติดตามพี่เป๊กอยู่แล้ว พอได้มาทำงานด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ เราจะได้มีเพลงร่วมกับเขามีชื่อเรากับชื่อเขาอยู่ในเพลงเดียวกัน แล้วก็ได้ไปถ่าย กัน
อืม
ก็เขาชีวิตระดับหนึ่งค่ะ
อืม
การทำงานครั้งนี้มันยากไหมเพราะว่ามันมีทั้งผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนคีย์มันจะไปทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแพรวา
จริงๆค่อนข้างยากค่ะพี่เป้คือเราต้องมาหาคีย์กันว่า เอ๊ะเราจะเอาคีย์ไหนดีนะที่ผู้หญิงร้องแล้วเสียงไม่ต่ำไป ผู้ชายร้องแล้วไม่สูงเกินไป ก็จนเป็นเป็นคีย์ที่ได้ฟังกันตอนนี้ที่พี่เป้ฟังไว้เมื่อตอนต้นไลฟ์หนูได้ดูอยู่พี่เป้เต้นด้วย
<laughs> เอาเห็นเหรอ <laughs> โอเคโอเคเอาล่ะตอนนี้ก็คือเพลงนี้มันออกเขาบอกว่ามันออกแนวเจ็ดสิบใช่ไหม
ครับผม
มันย้อนไปไกลมากเลยอ่ะเจ็ดสิบววิธีการร้องของบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างอ่ะเพราะว่าเราได้ได้ฟังจากที่คุณร้องเพลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบใช้เสียงแบบเพราะๆลมๆของคุณเนี่ยนะฮะแต่ว่าเพลงนี้มันดูมันแตกต่างนะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ที่พูดถึงนี่คือหนึ่งพันเจ็ดสิบนะครับผมปีที่ย้อนไป ย้อน
อ๋อ
ย้อนไปไกลไหมฮะ
ไกลมาก
จริงมันมันเป็นเพลง <laughs> เป็นเพลงใหม่ครับผมเลยเพราะจริงผมไม่เคยร้องเพลงแนวนี้อย่างที่พี่เป้บอกเลยแล้วก็ไม่เคยร้องเพลงที่เป็นหมู่มวลแบบหลายคนแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ จริงๆผมว่าก็มีการปรับนิดหน่อยแต่เหมือนว่าแบบเหมือนเหมือนเวลาพี่เบลเขาบีทอะไรก็อาจจะมาร้องให้มันแบบกระชับขึ้นให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีการแบบใช้มือช่วยหรือว่าแบบเฮ้ย move ตัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแล้วในของพีพีล่ะพีพีเพลงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับพีพีเอง
ที่จริงของพีพี่ว่าเรื่องที่ยากน่าจะเป็นเรื่องเต้นนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้พี่กับกิ้นก็จะเป็นเพลงแนวช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นนี้เป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงเร็วด้วยแล้วก็ใน เอ็ม วี ก็จะมีเต้นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่เห็นเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็น เอ็ม วี
เอ็ม วี ต้องมาวันที่สิบหกครับตอนหนึ่งทุ่มตรงครับที่ YouTube
อ่าวันที่สิบหกหนึ่งทุ่มตรงได้ดูทีวีเอ้ยได้ดู เอ็ม วี <laughs> ปล่อยเต็มที่แล้วนะโอ้ยแต่ละถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันก็ต้องมีท่าเต้นถูกไหมฮะอ่าคุณถ่ายกันไปแล้วถูกไหมฮะ ขอท่าเต้นดูก่อนแบบเซิร์ฟๆได้ไหม
ไปเลย <laughs>
น้องฝากความหวัง
ให้ให้หญิงนำหญิงนำฮะหญิงเดี่ยว
โอเคค่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟท่าแต่ว่าให้เอาไปใส่เอง ไม่รู้ว่าจะแบบท่อนไหน เอาแค่ท่าให้ดู โอเคค่ะ
อ่า
อ่า
โอ้
ท่าไหน
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ต้องเป็นท่ามันดีเลยนั่นแหละ
ไม่
โอเค วันนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวจีนดูกันเยอะมาก บิวกิ้นบิวกิ้นยังพูดจีนได้อยู่ไหม
ได้ได้เป็นคำคำครับผม
ทักทักทายเขาหน่อยไหมทักทายหน่อย
ต้าเจียฮาวต้าเจียฮาว 我叫บิวกิ้น
หมอเจี้ยวแพรวา
บอเจียพีพีครับ
นะ เชิญถ้าเราจะเชิญชวนให้เขาดู เอ็ม วี เราวันที่สิบหกอ่ะพูดเป็นภาษาจีนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาวันที่สิบหกอย่าลืมดูด้วยนะ
มันจะมีว่า เดิน
ทำพูดไม่เป็นอ่ะมันยาวเกิน
โอเคโอเคแต่อย่างน้อยเราได้รู้แล้วว่าวันที่สิบหกเดี๋ยวเราเราเราจะเราจะเขียนแคปชั่นไว้ดีกว่าเนาะว่าวันที่สิบหกแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่แฟนคลับที่ชาวจีนเขาคงคงรู้แหละนะครับว่าเดี๋ยววันที่สิบหกคนจะได้ดู เอ็ม วี กันนะครับ เอ็ม วี ถ่ายทำกันเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นแบบแนวเต้นอย่างเดียวเลยไหมหรือว่ามีเส้นเรื่องด้วยหรือว่ายังไง
ล่าสุด อ๋อ เอ็ม วี นะครับมันมันมันจะใช้การถ่ายทำแบบ one shot นะครับคือคือทุก take นี่มันจะเป็น long take หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราทำผิดเราต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย
โอ้ จริงเหรอ
ใช่ครับ
โกหกครับ
โหดมากเลยนะ โหดเนาะ
เอ๊ะ
บิวกิ้นพูดว่าอะไรนะ
บิวกิ้นบอกว่าโกหกครับ
ไอ้บ้า
ไม่ใช่ พูดจริง
ตกลงมันบอกวันวันวันอะไรเขาเรียกอะไร long shot ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ่ายไปกันกี่กี่ long กี่ช็อตล่ะ
โอ้
นับไม่ถ้วนครับ
ท่อนหนึ่งแบบ ยี่สิบ take ได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ยแต่ละทุ่มเทมากทุ่มเทมากเราจะได้ดูเดี๋ยวเราขอขอติดตามขอติดตามนะครับเพราะพวกคุณตั้งใจทำงานกันมากเลยนะครับเอ่อเพลงนี้ก็ตอนนี้ปล่อยออกมาเป็นแบบว่าเหมือนให้เราได้ได้ฟังกันไปก่อนถูกไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราได้ดู เอ็ม วี กันยังไงก็เดี๋ยวขอไปดูแบบถล่มถล่มไลค์ถล่มแบบยอดวิวกันที่สูงๆไปเลยทีเดียว <laughs> โอเคเรื่องงานเพลงเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังกันแบบว่าเยอะๆในโอกาสต่อๆไปแน่ๆนะฮะเดี๋ยว Green Wave จะเปิดให้หนักเลย <laughs> แล้วก็เราจะตามดูแต่ทีนี้อยากอัปเดตเรื่องของพีพีกับบิวกิ้นด้วย เขาบอกว่าปีนี้คุณจะมีภาคสองอ่ะมันมาเมื่อไหร่อ่ะ
ครับผม
เร็วขายของเร็ว
อาจจะ
ก็จริงๆตอนแรกเรามีกำหนดฉายวันที่ สิบเอ็ด มีนาครับแต่ว่าล่าสุดนี้มีประกาศเลื่อนไปเพราะว่าเหมือนว่าเรามีปัญหาเรื่องการถ่ายทำนิดหน่อยเหมือนว่าบาง location เราแบบดีลไม่ได้เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมีการเลื่อนไปแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์ใหม่ว่าจะฉายวันไหนเพราะว่าคิวถ่ายตอนนี้ก็ยังเลื่อนอยู่เหมือนกันยังถ่ายไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เดี๋ยวจะประกาศทางเพจ โซเชียลมีเดียของนาดาวครับผมให้รอติดตามได้ครับผม
โอเคก็แสดงว่ามีนามีนาเลื่อนไปก่อนเนาะ
ครับผม
ได้เลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ารู้กันอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะฮะมีคนถามว่าใครเทคบ่อยสุดใน เอ็ม วี
น่าจะเป็นตอนที่พวกเรารวมกัน
สี่คน
สี่คน
อ่า
ใช่
ใครใครใครทำผิดเยอะสุด คนนี้เหรอคนคนตรงกลางเหรอ พี่เป๊กเหรอพี่เป๊กแน่ๆเลยพี่เป๊กใช่ไหม
<laughs> ใช่มัน
ไม่แต่จริงๆมันมันเหมือนสลับกันไปอ่ะพี่เป้เหมือนแบบอ่ะ take นี้ สมมุติ take นี้ทำถูก หนูผิด take นี้หนูทำถูก แบบคนอื่นก็จะผิดมันเหมือนสลับกัน
ใช
ใช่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 
ผิดไปพอ
่
พอยิ่งมีกันเยอะ ก็จะยิ่งผิดกันแบบเหมือนพลาดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ใช่
โอเค นิดๆหน่อยๆเนาะนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ดูวันวันวันจริงเนาะเราจะได้เห็นกันทีนี้ <laughs> ตอนนี้อ่าพีพีมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆหน่อยไหมที่แบบว่าเราจะได้เห็นทั้งพีพีแล้วก็บิวกิ้นเนี่ยมาเต้นใน เอ็ม วี นี้แล้ว
โอ้โห
ไปไปไป
ที่จริงก็ก็ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะครับเพราะว่าที่จริงไม่ใช่แค่พีกับกินหรอกแต่ว่าเป็นทางพี่เป๊กพี่แพรวาด้วยที่ตั้งใจทำ เอ็ม วี นี้จริงๆครับก็อยากให้ทุกคนอยากให้แฟนๆดูทุกคนเลยครับผม
เพราะว่าแพรวาเต้นเก่งแล้วไงพี่เป๊กเขาก็เต้นเก่งอะเนาะเราไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้เต้นแบบจริงจังอะเนาะ
ใช่พี่เป้แต่ว่า เอ็ม วี น้องทำได้ดีอยากให้พี่เป้ได้ดู
อืมเชิญชวนขนาดนี้งั้นวันนี้ในไลฟ์สดของเราอะ ทั้งสามคนเต้นด้วยกันได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมัน spoil
โอ้ยแบบแบบนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยววันนี้โอ้โหพี่น้องพี่น้องดูกันเยอะมากเลยอะในไลฟ์อะ
งั้นงั้นเสนอเป็นร้องท่อนฮุกให้ฟังได้ไหมคะ
เอาก็ได้มีการต่อรอง <laughs> เอาทางใดทางหนึ่งอะเนาะมา
อ่ะ
โอเคร้องท่อนฮุกมา
พี่โอบเหรอพี่โอบมาคอมเมนต์เหรอ
ใช่บิวกิ้นเต้นให้ดูหน่อยครับ
อันนี้เราจะร้องใช่ไหม มามา
โอเค
เวลามีกันนั้นมันคือที่สุด
It's so good
มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก
It's so nice เธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้ดูดไว้ให้หนีไปไม่ได้
I'm happy so happy พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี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 เลย
So happy เย้
อ่า ดีที่ดี เลย
อ่ะเหมือนได้ spoil เขาแล้วอ่ะ
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ดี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  ดีเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นความลับแล้วดีดีดีเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าอยากให้ดู
โอ้
เต็มเพราะมันมีภาพมากกว่านี้
โอเคแค่นี้เราก็ชื่นใจละโอ้ยนะคนชมว่าอืมเก่งมากเลยชอบมากเลยเต็มไปหมดเลยนะโอเคโอเคแพรวาเมื่อไหร่จะมีงานแสดงด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวปีนี้มีค่ะพี่เป้จะมีหนัง เป็นเป็นหนังเรื่องแรกของนาดาวที่ทำร่วมกับ จี ดี เอช แล้วก็มีผู้หญิงในนาดาวทั้งหมดเก้าคนมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
ว้าวแซบแน่แซบแน่ อืม
ก็น่าจะหนูว่า
ดี
ฝ่ายน่าดูค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้ติดตามกันเนาะโอ้งานแสดงก็ดีงานเพลงก็ดีอยากทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมอะตอนเนี้ย
อยากเป็นดีเจคู่พี่เป้ค่ะ
อายา พูดแล้วนะเดี๋ยวจะชวนมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้จะมีคอลัมน์ใหม่ชื่อ Classic Club
อ่า
เดี๋ยวจะชวนมาหยุดมาจอยกันใน Classic Club นะ
เอาเปิดเพลงตัวเองทั้งวันเลยได้ไหมคะ
อ่าอันนั้นเปิดอยู่บ้านดีกว่าเนาะ
งั้นเปิดสลับกันไปกับเพลงน้องๆในนาดาวมิวสิก
อ่าอันนั้นเรียกคลื่นนาดาวมิวสิกดีกว่าเนาะ โอเคโอเค วันนี้เราไลฟ์กันประมาณนี้เพื่อให้ได้รู้กันว่าเดี๋ยววันที่สิบหกเราจะได้มี เอ็ม วี ได้ดูกันส่วนเพลงตอนนี้ก็เริ่มปล่อยให้ได้ฟังกันไปแล้วนะครับก็เอาไว้ติดตามกันนะฮะที่ Green Whip แล้วก็ทุกๆที่ในทุกๆสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเราก็จะตามผลงานของพวกเขาทั้งหมดทั้งสี่คนนะครับที่ทำเพลงพิเศษออกมาให้เราได้ฟังกันเนาะพีพีฝากอะไรเอาฝากทีละคนนะเริ่มที่พีพีก่อนอยากจะบอกอะไรความในกับ แฟนคลับครับที่เขาฟังกันอยู่ดูกันอยู่
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฝากซีรีส์แล้วกันนะครับ ครับผมก็สำหรับปีนี้นะครับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจ แปลรักฉันด้วยใจเธอครับ part สอง
เธอ
แล้วก็มี fan meeting นะครับเป็นเตโอเอ๋ว fan meeting ครับยังไงก็สำหรับวันเวลาสถานที่ทางนาดาวก็จะแจ้งผ่านทางโซเชียลมีเดียของนาดาวบางกอกครับผม
โอเคนะฮะมี meeting ด้วยดีๆนะฮะเอาไว้ตามกันนะครับแพรวาแพรวาล่ะ
เดี๋ยวให้บิวกิ้นก่อนค่ะ
เชิญบิวกิ้นครับผม
ก็ฝากพี่เป้เอาเพลงไปเปิด intro สั้นๆให้คนไทยตอนเช้าหน่อยแล้วกันนะ ใครผิดก็เดี๋ยวไปคอมเมนต์ที่ ดี เจ พี เอ อี ว่าอะไรนะพี่เป้ น่ารักจังน่ารักจุง
โอ้ยเนี่ยเรื่องฟังกันจริงดิชอบมากขอบคุณมาก เดี๋ยวเอาไว้คือเพลงคุณอ่ะมันดังมากไงไปเปิดทายปุ๊บใครก็ทำทายได้ไง เอาไว้เอาไว้สักพักอ่าเอาไว้สักพักนึงเอาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจัดไป
อ๋อ เอาให้
อ่าค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ชาวชาว Green Wave แล้วก็แฟนๆ ดู เอ็ม วี ได้วันที่ สิบหก นี้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด on ทุกสตรีมมิ่งเลย แล้วก็สามารถขอไปได้ที่คลื่น Green Wave ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ
อ่าไว้ติดตามกันนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้หนักเลยจะเอาให้แบบว่าถล่มทลายไปเลยเนาะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับรัก love love นะฮะหวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้มาเจอกันแบบจริงๆด้วยเนาะช่วงนี้มันโควิดมันมาเราก็ต้องห่างๆกันไว้ก่อนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันดีๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ <laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบาย